ซึ่งสวัสดีครับพี่แดงครับ
ครับ สวัสดีครับ
suankularb คืออะไรโอ้คำถามนี้ง่ายมากแต่ตอบให้ดีนะ
โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างครับ คำว่าสวนกุหลาบเนี่ยไม่ใช่ โรงเรียนอย่างเดียว มีมากกว่านั้น เป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเรา ซึ่ง มากมายก่ายกอง ในกระบวนการสร้างคนของพวกเราเนี่ยสร้างตั้งแต่หาเด็กดีๆเข้ามา ผ่านกระบวนการคัดเลือก นักเรียน เป็นนักเรียนสวนกุหลาบ แล้วเอามาบ่มด้วยอัตลักษณ์สวนกุหลาบ พอเสร็จแล้วออกไปเนี่ยผลผลิตของคนของเราที่ออกไปเนี่ย ไปสร้างสังคม ไปเป็นผู้นำในสังคม ไปสร้างสิ่งดีๆ จะเห็นว่าคนของเราเนี่ย ไปเป็นผู้นำในองค์กรต่างๆมากมาย สร้างสิ่งดีๆมากมาย นั่นแหละครับ ที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะโรงเรียน มันติดตัวไปตลอดชีวิตเมื่อไหร่ คุณ เข้ามาและเป็นครอบครัวของเรา คุณก็อยู่กับพวกเราและอยู่กันตลอดไป
แม้กระทั่งอยู่แค่สามปีปีเดียวก็นับไหมพี่นับไหม
ครับ ปีเดียว
นับไหม
มีตัวอย่างเยอะแยะที่อยู่กันปีเดียวแล้วก็มาคลุกคลีแล้วก็ทำสิ่งดีๆร่วมกันมากๆ
อืม
เป็นจำนวนเยอะๆ บางโดยเฉพาะพวกที่มาอยู่กันสามปีไปเรียนเตรียมทหาร พอเรียนเตรียมทหารเสร็จแล้วเป็นยังไง คบ อยู่กับพวกเตรียมทหารนี่เขาอยู่กันหกปีเจ็ดปีกินด้วยกันนอนด้วยกัน แต่พอ เสร็จแล้วมาคบกับเพื่อนสวนกุหลาบมากกว่าอยู่เตรียมทหารอีกนั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่ว่าปีเดียวก็ดีสามปีก็ดีเนี่ยมันอยู่ด้วยกันจนบางคนไม่รู้ว่าตกลงมันอยู่เตรียมทหารหรืออยู่สวนกุหลาบครับนั่นแหละครับ
อ่าคราวนี้
ครับ
ตามตามธรรมเนียมครับชื่อนามสกุลชื่อเล่น รุ่นและเลขประจำตัวอ่า
ชื่อ ชื่อสุรพลเตชะหลูวิจิตรนะครับเลขประจำตัวหนึ่งเจ็ดเก้าสามหนึ่งนะครับ อบอกปีเข้าปีออกก่อน สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รุ่นผมบางครั้งเรียกว่า แปดเก้า บางครั้งเรียกว่า เก้าสาม แล้วแต่จะนับปีเข้าปีออก และเป็นปัญหากระทบกระทั่งกันในรุ่นมากมาย ต่อมามันก็เลยเรียก ขาเข้ายุติว่า แปดเก้าสาม มันจะได้ไม่ทะเลาะกันมากมาย ซึ่งตัวผมเองเนี่ยคลุกคลีในรุ่นเป็นประธานรุ่นเพื่อนก็บอกว่าเองชี้มา แต่ที่สุดว่าจะเรียก แปดเก้า หรือ เก้าสาม พอบอกพรรคพวกว่า แปดเก้าสาม ความสามัคคี ของพวกเราก็รวมจิตรวมใจกันรับว่าเป็น แปดเก้าสาม ไม่เคย จากนั้นก็รักกันพูดคุยกันไม่มีประเด็นเรื่อง แปดเก้า หรือ เก้าสาม ต่อไปครับ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับ เคยยินรุ่นรุ่นนี้ไหมเคยยินเลขรุ่นนี้ไหม
เจอกับเจ้าพ่อจระเข้น้อยของสวนกุหลาบนะครับสวัสดีครับพี่จีครับโอ้โหวันนี้
สวัสดีครับผม
ลมอะไรพัดมาถึงกรุงเทพ
วันนี้จะมาฟังอัตลักษณ์ของความเป็นสวนกุหลาบ
อ่า
นะฮะ อยากฟังอาจารย์กบ
เอางี้กันเลย สำหรับในตัวพี่เนี่ยสวนกุหลาบคืออะไรเออ
คือ For all คือทุกสิ่งสำหรับผม
อืม
ผมมีแต่สวนกุหลาบอะ เพราะฉะนั้นจะถามว่าคืออะไรจะตอบไม่ได้ เพราะมัน มันคือทุกสิ่งฮะ
ตั้งแต่ตั้งแต่วันวันแรกเข้าตั้งแต่เริ่มรู้ว่าสอบติดใช่ไหมหรือตอนนี้ยังไม่ยังไม่รู้สึก
สิบ สิบ
มันเรียนใหม่ๆยังไม่รู้สึกใช่ไหม
สิบสี่พฤษภาสองพันสิบสี่
พี่รู้สึกไหมว่าเฮ้ยโรงเรียนนี้เป็นยังไงเออพี่มาเข้าได้ไงเออมาทำไมพี่มาทำไมผมมาทำไม
ก็ ก็ ตอนไปเรียนสวนกุหลาบดันไปที่บ้านขายหนังสือพิมพ์
อ่ะ
ดันมีหนังสือพิมพ์บอกว่าที่หนึ่งธีรยุทธบุญมีติดที่หนึ่งของ ของประเทศ
อ่า
ฟุตบอลสวนกุหลาบชนะปทุมคงคาเจ็ดหนึ่ง
อ่า
สองอย่างนี้ก็เลยทำให้ มาเป็นสวนกุหลาบอยากเข้า
ตอนนั้นไม่รู้จักว่าสวนกุหลาบคืออะไร
ก็รู้ว่าโรงเรียนที่ดีแต่ไม่รู้ว่าดีขนาดไหนเข้ามาถึงนะบอลก็ไม่ได้เตะเรียนก็ไม่ได้เก่งก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ
อ๋อ
ก็พอไปได้นะ ก็มาทุกงานของสวนกุหลาบนะฮะ
พอจบมาเนี่ยพี่รู้สึกว่าเฮ้ย ใครใครสอนให้พี่เป็นคนอย่างนี้ <laughs> ขออนุญาตคำแรงหน่อย
เขาเขาเรียกว่า
ใครสอนให้เป็น
วัฒนธรรม วัฒนธรรมของโรงเรียน
<laughs> อ่า
ตั้งแต่ต้นจนจบนะ
ครับ
ก็
คือมีรุ่นพี่ทำให้ดูหรือว่ารุ่นพี่มาสอนหรือพี่มาสั่งอ่ะ
ก็ มันมันเป็นเห็นเขาทำมาแล้วเราก็ทำต่อ
อ่า
แล้วก็แต่ก็ไม่ได้บอกให้น้องเขาทำนะแต่ทำให้น้องเขาเห็น
อืม
ว่าเขาต้องทำต่อ
อืมอืม
เขาจะทำหรือไม่เราไม่รู้แต่แต่แต่ส่วนใหญ่ที่มา อิงกับผมแล้วเจอผมเนี่ยส่วนใหญ่ทำกัน
อืม
ก็เป็นเหมือนผมทั้งนั้นน่ะนะจะบ้ามากกว่าผมหน่อยนึงก็มีน้อยกว่าผมหน่อยก็มีนะแต่ผมผมก็มีเสื้อแจกทุกปีอ่ะ
แต่ไอเนี่ยไอ้ต้นคิดของไอ้จระเข้เนี่ย
ปี จระเข้นี่อาจารย์ขวัญสวง
อ่า
เขาเป็นฝูงมันหลายตัว มันก็จระเข้แล้วก็บวกเหี้ย มีตัวหางแดงอยู่ตัวนะก็เนี่ยเขาเป็นคนอาจารย์ขวัญสวงก็ตั้งให้
มันมาจากคนที่เสียสวนน่ะไม่เกี่ยวนะ
นะ ก็คนนั้นนั้นคนดีสีสวนนั่นเราเคยเราเคยคุยกัน
เออ เออ
คนที่จะเสียสวนก็นานๆมีทีนะแต่ก็มีนะ
แต่ถึงแม้จะยังไงก็ตามความรักชาติความเทิดทูนสถาบัน
ก็
เราไม่ให้เราไม่ไม่ให้เสียใช่ไหม
ก็ เราก็ไม่น้อยกว่ารักสวนกุหลาบนะ
อืม
รักสวนกุหลาบกับรักรักชาติศาสนามหากษัตริย์นี่ผมว่า ผมว่าชาติศาสนามหากษัตริย์จะเหนือสวนกุหลาบนิดๆแต่ยังไงก็
อืม
ถ้าสวนกุหลาบด้วยแล้วก็ได้รักชาติศาสนาด้วยโอ้โหยิ่ง perfect เลย นะมหากษัตริย์นี่เราก็ ทั้งรอห้ารอเก้าดูแลโรงเรียนเรามานะ
อืม
สวนกุหลาบต้องไว้ลายใช่ไหมนะ
อ่ะคราวนี้พี่เคยเจอแบบเหตุการณ์พี่น้อง จนเข้าตาจนเฮ้ยพอเจอองค์กรลับเฮ้ยพี่มาผมช่วย
เยอะแยะไป เรื่อง
กับตัวพี่เองกับตัวพี่เองแบบปางตายอ่ะ
เรื่องก็โทรมาก็
ไม่ตัวพี่เองเลย
เรื่องภาษงภาษีก็โทรมาถามก็
ไม่ตัวพี่เองนี่ตัวพี่แบบเจอทางตันแล้ว
ผมผมผมไม่ไม่เคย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 มีปัญหาอะไรกับใครเพราะผมเดินสายกลางแล้วผมวางแผนชีวิตมาตั้งแต่ต้นว่าควรจะทำอะไรยังไงจะไม่มีไม่มีต้องไปหนักหนาสาหัสพึ่งพา
อืม
ญาติพี่น้องอะไรเท่าไหร่แต่แต่ถ้ามีเนี่ยโทรกริ้งเดียวก็ได้
อืม
ไม่ไม่เคยเจอกับตัวเองแต่คนอื่นมาขอผมเยอะ เยอะมากเยอะมากนะ
พอรู้ว่าสวนกุหลาบจบหรือว่าต้องแต่
ก็
based on ความถูกต้องนะใช่ไหม
ใช่ พอช่วยได้ก็ช่วย
เราไม่ได้โกงหรือเราไม่ได้
อย่างรุ่นเก้าแปดอย่างเสียยุ่งเงี้ย ก็ช่วยเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะนั่นแล้วก็คือคือกรณีที่ช่วยกันนะ โอเคนะเดี๋ยวจะไปคุยคนอื่นก่อนก่อนสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวก่อนลืมลืมลืมธรรมเนียมธรรมเนียมชื่อนามสกุลชื่อเล่นเลขประจำตัว
อ๋อ ชื่อจิรพันธ์จิรพันธ์สินธุนาวา osk หนึ่งแปดสามศูนย์สี่ ชื่อเล่นชื่ออาจารย์จินะอาจารย์จิ
สาวๆเรียกว่าป๋า
คุณคุณจิคุณจินะคุณจินะโอเคใส่เสื้อไซส์อะไร
สี่สิบสอง
เอ็กซ์ แอล หรือ L
สี่สองนะฮะ
L นี่ผมทำเสื้อสวน ตัวนี้มาให้จะเอามาแจก
อ๋อ
จระเข้
สวนจระเข้
ดูจระเข้จระเข้
ไม่ใช่จระเข้จระเข้บวกเฮีย
คือถ้า
อาจารย์ขวัญสวงเขาเป็นคนตั้ง
มันมีข้อแม้ไงถ้าเป็นคนดีใส่ไม่ได้ใช่ไหมเสื้อตัวเนี้ย
เออก็ต้องมีต้องมีมี
คนดีใส่ไม่ได้
อัตลักษณ์แล้วก็ต้องมีคุณสมบัติพร้อม
เช่น
อย่างอย่างก็
ผมใส่ได้ไหมฮะ
ก็ปากจัดอย่างนี้พอไหว
โอ้ยเราโอ้ยผมสุภาพผมสุภาพ
โอ้ยคำปากามันถามหาอยู่อะ
ผมสุภาพ
ไอ้คำปากามันถามหาอยู่
ไม่เคยหยาบคายนะอาจารย์สอนไม่เคยหยาบคายนะแก้วนะ
คำปากามันถามหาอยู่นะ
ไม่เคยมีคำหยาบฮะ
นะ นี่นี่เขารุ่นรุ่นเดียวกันเลยเหรอ
ไปด้วยกัน
ผมอาจารย์พังงาสอน
เอาตายหาก็รุ่น รุ่นไอ้ตู้ด้วยนี่หว่า
ใช่ไหม
ไอ้ตู้
อาจารย์
เอา
ด้วย
พังงาสอนไว้ห้ามพูดหยาบนะลูก
อ่ะเดี๋ยวเอาเสื้อไปตวงอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอามาให้ก่อน
ผมวันนี้ตัวแทนนักเรียนเลวฮะตัวแทนนักเรียนเลว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ สวัสดีครับอ่า suankularb คืออะไร
สวัสดีครับ สวนเก้าแปดครับ ครับสวนกุหลาบคืออะไร
คืออะไรเออ
สวนกุหลาบก็คือสวนกุหลาบต้องไว้ลายอ่านะเราก็มีอัตลักษณ์ของเรานะในเรื่องของการเป็นสุภาพบุรุษและที่สุดก็คือสวนกุหลาบมีความกตัญญูในทุกบริบท
อืม
กับครูกับเพื่อนกับพ่อกับแม่พี่น้องนะหรือแม้แต่สุดท้ายก็คือต่อแผ่นดินประเทศชาติ พอยัง
ยัง
มีอะไรอีก ถามมา
เรา เจอเจอความความอะไรเขาเรียกว่าความลึกซึ้ง
อืม
ความเป็นพี่น้องความอะไร
โอ
องค์กร้ลับเนี่ย นอกนอกนอกโรงเรียนอะไรบ้าง
เยอะมากเลยเอาง่ายๆขนาดไปไกลต่างแดนมากตอนนั้นไปไปยุโรปเที่ยวปราสาทหาอะไรไม่รู้อะไกลมากเลยแต่ว่าวันนั้นก็ใส่เสื้อสวนกุหลาบชมพูฟ้า
ที่ประทับใจที่ประทับใจ ที่ประทับใจเออ อืมอืม
ใส่เสื้อยืดสบายต่างประเทศ กดไปยืนถ่ายรูปวนๆอยู่สักพักมีคนมาสะกิดอะ น้องๆสวนกุหลาบใช่ไหมครับ
อืม
สุดท้ายรู้ป่ะพาไปเลี้ยงข้าวที่บ้านอะเพราะเสื้อสวนกุหลาบตัวเดียวอะเออ
เออ ไม่รู้จักกันเลย
ไม่รู้จักแต่เขาเห็นเราใส่เสื้อชมพูฟ้าคงไม่มีใครบ้าใส่หรอกสถาบันเนี้ยแล้วไปยืนอยู่ปราสาทนอยชวานสไตล์หาอะไรก็ไม่รู้
เออ
คือกูว่าเมืองนอกมันคงเออไม่เป็นไรใส่ว่าใส่นี้ก็ไม่มีใครรู้จักหรอกใช่ไหมเออปรากฏมีคนมาทักจริงอ่ะน้องสวนกุหลาบเปล่าใช่ครับสวนอะไรเก้าแปดเอาพี่เออเก้าสามอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ
ไปเลยสุดท้ายจากเลี้ยงข้าวเสร็จพาไปกินข้าวที่บ้านอ่ะเพื่อนในฝูงมัน ไม่ได้สวนกุหลาบนะได้ไปด้วยผมบอกเฮ้ยมึงอันนี้ส่งเสื้อสวนกุหลาบมึงแม่งได้แดกฟรีใช่เออนั่นคือเยอรมันฮะแบบ
สนิทอย่างดีกลายเป็นสนิทไปเลย
Nowhere ใช่ไหมไปถึงก็ตรงไหน
อืมเออ
in the middle เขาเรียก in the middle of nowhere
เออ
เฮ้ยแบบความสัมพันธ์ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วว่าไม่มีพรมแดนอะอยู่ตรงไหนก็ได้อะ just ชมพูฟ้าอยู่ไม่อดตาย
เออ
อืมนี่คือสุดยอดจริงๆนะ
เราก็เลยต้องทำต่อต่อไปเจอน้องๆเมื่อไหร่เออ
ใช่ เราก็ต้อง pass ไอ้ส่งผ่านเรื่องนี้ต่อไปจริงๆมันคงไม่ต้องส่งกับทุกคนก็อยู่ในจิตสำนึกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าย้ำเตือนว่ามันเป็นความผูกพันชั่วชีวิตอ่ะ
อืม
จะบอกว่าชั่วชีวิตไม่ได้นะบางคนบอกเฮ้ยมึงตายอ่ะกูเลี้ยงลูกมึงอีกใช่ไหม
ใช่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 
ถูกไหมมันมันเกินกว่าชั่วชีวิตอ่ะ
รุ่นรุ่นเรามีใช่ใช่
คนเราเนี่ยบางทีรักแค่ไหนรักแค่สิ้นลมหายใจปรากฏสวนกุหลาบเราไม่ได้รักแค่สิ้นลมหายใจนะรักตราบเท่าที่สถาบันนี้ยังมีอยู่และอยู่ตลอดไปนะครับ
โอ้โหขนลุกเลยเดี๋ยวพี่จีพี่จี อ้าว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จีเขาบอกจะเอา มีคุณสมบัติคุณสมบัติพอที่จะใส่เสื้อจระเข้ได้
นั่นแหละสิตกลงผมต้องมีอะไรบ้างฮะปากจัดผมไม่มีฮะผมสุภาพ
<laughs> ต้องเฮี้ยเลยไง
ก็ไม่เหี้ยนะ
แล้วเขาเขาได้แล้วไงได้แล้วไง
<laughs> ได้โอ้ผ่านเลยจระเข้
ได้แล้วไงเออก็ก็รอก็รอมอบ
โอ้ต้องรับเสื้อเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งมากเลย
ใช่ใช่แล้ววันนี้ทำไมแต่งชุดนักเรียนเนี่ย
อ่าวันนี้ผมเป็นนักเรียนเลวเดี๋ยวอย่างสู้ยังไม่ครบต้องใส่รองเท้าด้วย
อ่า
ยังไม่ครบอายอยู่เดี๋ยวต้องใส่ให้ครบ
<laughs>
วันนี้ชุดนักเรียนเลวทำงานเสร็จมาเป็นนักเรียนเลวตอนเย็นครับอันนี้จะดูนักเรียนเลว
กับงานสัมมนา
สัมมนาวันนี้เนี่ยอัตลักษณ์สุภาพบุรุษสวนกุหลาบเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังไลฟ์ได้
เอออัตลักษณ์ เออ
นะใครไม่อยู่ก็กดดูที่ทำงานได้นะครับแล้วก็ติดตามต่อคงมีตามใน
อืม
YouTube ต่อไปดูย้อนหลังวนๆได้อีกถ้าชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย
ธรรมเนียมคือชื่อนามสกุลชื่อเล่นเอ่อรุ่นและเลขประจำตัว
อ่ากฤษณพงษ์เกียรติศักดิ์นะครับชื่อกบนะครับส่วนเก้าแปดเรียนห้าทับสิบสี่เลขประจำตัวอะไรวะสองหนึ่งหนึ่งอะไรก็ไม่รู้อะ
เออ สองอะไรสองอะไร
ฮะ
สองหนึ่งอะไร
สองหนึ่งหนึ่งอะไรสักอย่างอ่ะ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าอะไรไม่รู้ว่าลืมแล้วอะ
โอเคไม่เป็นไร
ใช้เปล่าช่วยบอกหน่อยดิเพื่อนส่งมาให้แล้ว
เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหามาเดี๋ยวไปหามาให้
เออมีเพื่อนหามาให้แล้วลืมไปแล้วอยู่ในไลน์นะจำได้ปีเก้าสวนเก้าแปดนะแค่นี้เดี๋ยวเขารู้แล้วเดี๋ยวค้นให้เพื่อนมันก็ดูให้มึงจริงมึงปลอมใช่ป่ะดูชื่อดูแซ่เรียกชื่อพ่อรู้อีก
โอเค ใช่ใช่ ใช่
นะขอบคุณครับเดี๋ยวติดตามนะครับ
กำลังดังอีก คนนี้เป็นคนดังนะครับ
แล้วฝากด้วยฝากตัวด้วยครับ
ปากจัดอย่างดีเลยชอบชอบ
ผมไม่ผมผมไม่สุภาพเรียบร้อยมากเลยฮะแพ้คนจบอักษรศาสตร์นะผมสถาปัตย์พูดจาไม่ค่อยเป็นฮะ
เฮ้ย
สุกุหลาบ สถาปัตย์พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องครับ นานๆพูดทีครับ
โอเคขอบคุณครับ
ดีครับ
ต้องกล่าวด้วยว่าคุณมี
ต้องคุณสมบัติ
คุณสมบัติไงบ้าง
คุณสมบัติครบ
ประกาศเกียรติคุณ
ต้อง
ปาก
หน่อย
ต้องไงบ้างต้องไงบ้าง
ปาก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 จัด
ผมแต่งตัวไม่เรียบร้อย
แล้วไงอีก
ปากจัดแล้วก็
เหรอ
นิสัยดีไหม
จริงๆ จริงๆเนี่ย คนที่ใส่เสื้อชุดนี้ได้เนี่ยต้องพอสมควร
พอสมควรแบบว่าอะไร
แต่ของคุณเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าคุณมีเพื่อนเฮี้ยอยู่เยอะแล้ว นะไอ้ตุ๋ยไอ้ตู้ไอ้ไอ้อะไรดิไอ้
เออใช่ ไอโด
ไอ้โดนะไอ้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 
เว้ยที่เรียกเรียกท่านนะเรียกไอโดไม่ได้นะหมิ่นเขานะ
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้อะไรดิไอ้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 ยุ่งไอ้
ไอเค
ไอ้แก้วไงไอ้แก้วไง
เค และที่สำคัญอีกสำคัญนะสุภอัต
โอ้
ไออ๋อง
ทนายความชั้นหนึ่งชั้นสองไม่นอนนะขอบ
โห โอ้นี่ผมผมที่อยู่หางแถวนะฮะขอบคุณเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณมากครับเออเบอร์เลข
พี่จี
นะ
ผมไม่ผมไม่มีใช่ไหมผมผมสบาย
รับ
อยู่ที่นู่นไง
ไม่ใช่คือผมเรียบร้อยใช่ไหมไม่มีชื่อเนี่ย
โอ้โห มึงอะเลขตัวเดียว
ท่านได้จารึกไว้บนหนังจระเข้แล้วนะฮะว่า
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวสิบเก้าพฤษภา
โอ้โห
สิบเก้าพฤษภาจะจัดสัมมนา
ไม่เฮียจริงไม่ได้ใช่ไหมเสื้อเนี่ย
ไม่ใช่นะถูกต้อง
เอ้าทำไงอ่ะตัวกลางหางแดง ตรงกลางหางแดง
และลิงหน้าสองแฉกอีก
ก็วันเดี๋ยวจะสัมมนาภาษีแล้วอยากจะเชิญไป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 พิธีกรนะโอเค
อ่า อ๋อ
thank you
โอเคครับคุณครับ
ขอบคุณครับ
จระเข้น้อย
จระเข้ ต้องหางแดงและลิ้นสองแฉก
เฮ้ยเราทำเสื้อกบหางแดงไหม
<laughs> ทำบ้างสิใช่ไหม ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ก็ตามนี้เลยตามตามตัวนี้เลย
<laughs> ตามนี้นะ อ๋อเราเป็นกบนะ กบไม่มีหางครับเดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวครูตัดคะแนน
โอเคครับ สวัสดีครับอ่า
ครับผมเสรีดาราราชสวนกุหลาบรุ่น แปดสิบแปด ครับเลขประจำตัว หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับเข้าสวนกุหลาบเมื่อปี เอ่อสองพันห้าร้อยสิบสอง ครับครับ
เพื่อนๆมีฉายาไหมเวลาเพราะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเรียกชื่อเล่นกัน
ก็เอ่อเรียกเรียกเสหรืออะไรอย่างเงี้ยครับครับอะไรเงี้ยครับครับนะ
สวนกุหลาบคืออะไรครับในในความหมายพี่
ก็เอ่อเป็นอะไรที่มีความแตกต่างเพราะว่าสวนกุหลาบนี่มีทั้งเอ่อสถานที่ที่เหมือนขลังและก็ศักดิ์สิทธิ์ก็คือตึกยาวนะครับและนอกจากนี้ยังมีเพลงประจำโรงเรียนซึ่ง เอ่อเพลงประจำโรงเรียนของสวนกุหลาบเนี่ยหลายๆเพลงเนี่ยซึ้งและกินใจแล้วก็ทำให้เด็กสวนกุหลาบเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมให้ ทั้งครูอาจารย์เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้เด็กสวนกุหลาบได้มีความรักกันอะไรเงี้ยครับนะครับแล้วก็แต่ละคนก็มีความเอื้ออาทรกันระหว่างรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นเพื่อนอะไรเงี้ยแม้กระทั่งครูอาจารย์ก็ยังส่งผลถึงกันหรือมา จบแล้วก็ยัง ทำงานแล้วก็ยังแวะไปหาครูอาจารย์ทุกวันนี้ครับครับ
ตอนที่พี่มาเรียนสวนกุหลาบเนี่ยปีมศหนึ่งพี่รู้จักโรงเรียนนี้ไหม ว่าทำไมถึงต้องมาเรียนเลยเออมาได้ยังไง
เออ เออ รู้จักไม่มากนะครับเพียงแต่คำสั่งของคุณพ่อที่อยู่ <laughs> สุพรรณเนี่ยครับ
อืม
ก็บอกว่าให้มาสอบเข้าที่สวนกุหลาบ
ให้ได้
ครับก็
ต้องมาให้ได้
เออให้มาสอบเข้าที่นี่ครับแต่ว่า ผมก็ยังไม่รู้ว่าสวนกุหลาบอยู่ที่ไหนคือผมมาเรียนเล็กๆเราก็ไม่นั่นไม่ชำนาญกรุงเทพอะครับเพราะเราเป็นเด็กที่สุพรรณก็อาศัยเพื่อนให้นำทางมาที่สวนกุหลาบอะไรเงี้ยผมก็เห็นในโรงเรียนสวนกุหลาบนี่ทำไมป้ายเขาเล็กนิดเดียวอะไรเงี้ยนะครับก็ยังแปลกใจแล้วก็มาสอบเข้าด้วยความ เอ่อคือคือความจริงทั้งๆที่เราก็ เอ่อ เอ่อสอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนมาเนี่ยนะครับนะแต่ว่าเขาบอกว่า
อ่า
โรงเรียนผมในอดีตก็ยังไม่เคยมีใครสอบเข้าสวนกุหลาบได้เลย
นะครับในสมัยนั้น
นะครับ ครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันคงจะยากมาก พอเอ่อสอบเสร็จออกมาเนี่ยพอเราไปฟังวันประกาศผลเนี่ยพอ ประกาศเขาประกาศที่ตึกยาวนะครับพอรู้ว่าได้สวนกุหลาบนี่ผมดีใจผมกระโดด ออกมาที่สนามหญ้าผมกลิ้งไปตามสนามหญ้าด้วยความดีใจอะไรต่างๆนะครับว่าสอบเข้าสวนกุหลาบได้แล้วรีบสมัยก่อนนุ่นโบราณก็ไม่มีไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหมครับก็ต้องเขียนจดหมายไปบอกพ่อแม่ด้วยความดีใจว่าได้สวนกุหลาบแล้วส่งจดหมายไป
แทบจะวิ่งกลับบ้านเนี่ย ใช่ใช่
ส่งแล้วก็เหมือนฝันครับ ส่งเสร็จ พอมาถึงตอนบ่ายสามเอ๊ะที่เมื่อกี้เราดูแล้วผิดหรือเปล่า
อ้าว
ขอกลับไปดูป้ายอีกทีนึงว่ามันติดจริงหรือเปล่าเนี่ยครับก็กลับไปดูป้ายอีกทีเฮ้ยมันติดแน่นอนอะไรเงี้ยครับนะก็เป็นความภูมิใจตอนที่เข้ามานะครับแล้วก็
ถ้าจะ
เป็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิตครั้งยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกันที่ทำให้จากเอ่อความคิดอ่านซึ่งเราเป็นเด็กบ้านนอกอะไรเงี้ยครับก็ได้มาเปลี่ยนวิถีเปลี่ยนความคิดมาเจอเพื่อนที่หลากหลายและเพื่อนแต่ละคนก็เก่งแต่ว่า
อย่างนั้นเลย
ระหว่างนั้นคือคุณพ่อผมก็มีความรู้สึกว่ามาถูกทาง
อืม
ก็เลยส่งพี่น้องส่งหลานมามาอยู่ในบ้านเด็กผู้ชายห้าหกคนมาอยู่หมดเลยแล้วปรากฏว่าที่มาทั้งหลายนี่คือไม่เรียนหนังสือเลย
อืม
และก็เลยทำให้เราค่อยๆเรียนตกลงไปอย่างช้าๆนะครับนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวจนกระทั่งตอนหลังนี่เราพอมมศสี่สมัยก่อนนู้นเรารู้สึกว่าโรงเรียนออกข้อสอบยากมาก
อ้าว
ในรุ่นนี้มีคนตกกันหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน คะแนนเราก็ตกหวบลงมาเลย
เฮ้ยแต่เราที่หนึ่งจังหวัดนะนะที่หนึ่งสุพรรณนะเออ
เมื่อมามามาที่หนึ่งของของสอบแปดโรงเรียนที่ฝั่งธนนะครับครับนะเขาว่าผมพอป
เออ
สี่ แล้วก็เข้ามาเรียนที่นี่ครับครับ ทีนี้ปรากฏว่า เพื่อนที่แข่งกับเราตอน ชั้นประถมเนี่ยครับ ปรากฏว่าในตอนนั้นเนี่ย คะแนนผมเนี่ยเทอมสุดท้ายเหลือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ้าว
ทั้งทั้งที่เอ๊ะมศสามนี่เพิ่งแปดสิบสาม
เออ
ทำไมมศสี่เนี่ยมันกลายเป็นมาเหลือแค่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
เราทำไมเรียนแย่อย่างนี้ในขณะที่เพื่อนที่เคยแข่งกับเราที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรเนี่ย ปรากฏว่า เขาสอบได้ที่หนึ่งของสวนกุหลาบทั้งชั้นเลยครับแสดงว่าโอ้เราเนี่ยเราเนี่ยเหลวไหลมาก
อ่า
ก็ตั้งแต่นั้นก็เลยขยันมากบ้างอะไรแต่ก็ยังโอเคก็เลยไปเข้าธรรมศาสตร์แล้วก็ได้ไปเรียนอะไรต่างๆแต่ก็ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่ากลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยทำให้เราได้มาเรียนวิชาไปอีกศาสตร์แขนงหนึ่งซึ่งแทนที่เราจะเข้าไปเรียนในสิ่งที่พ่อแม่สั่งเอาไว้อย่างเงี้ยครับครับว่าเช่นว่าพ่อแม่ทุกคนก็เอาลูกไปเรียนหมอนะอะไรนะอย่างเงี้ยครับเราก็ได้ไปเรียนศาสตร์อย่างอื่นอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า
คณะเป็นคณะคณะ
ก็ไปเรียนธรรมศาสตร์ไปเรียนเอ่อสายการตลาดสายบัญชีอะไรเงี้ยซึ่งว่าเรารู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็สนุกกว่าแล้วก็จบก็ง่ายอะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่า พอทุกวันนี้เราก็เลยรู้สึกว่า มีความสุขกับการที่เราเกเรหน่อยๆตอนเรียนหนังสือเล่นกีฬาเตะบอลเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลายเป็นว่าเหมือนกับเราได้ดีเพราะเราเกหน่อยๆแล้วก็กลายเป็นว่าทุกวันนี้มันก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ดีว่าถ้าเราเรียนเก่งอย่างเดียวเนี่ยเราคงไม่เข้าใจจิตใจของคนทั่วไป พอวันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเรียนไม่เก่งบ้างอะไรบ้างเนี่ยปนไปแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรามีปมด้อยเพราะว่าบางครั้งเราขยันเนี่ยเราเคย คือไปได้ลำดับดีๆแต่ว่าเราเราขี้เกียจเราก็นั่นเพียงแต่พอเรากลับมาทำงานปุ๊บเราไม่ได้เราลองขยันนะครับเราก็เลยไปได้ดีนี่ก็คือสิ่ง
แล้วก่อนเกษียณพี่ทำตำแหน่งสุดท้าย ทำอะไรครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เกษียณครับ
อ๋อแล้วยังยังเรียนอยู่
เพราะตอนนี้ก็มีธุรกิจก็คือคุณพ่อทำยาตาเด็กในพานทอง เป็นยากระใสเส้นตาเด็กในพานทองยาหอมตาเด็กในพานทอง
อ๋อ เออ
ส่วนผมก็ไปซื้อไปทำยาเป็นยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญไปซื้อกิจการยาแก้ไอโยคีแป้งโยคีรัศมีวงกลม แล้วผมก็มาทำยาแก้ไออาปาเช่ แล้วก็มาออกเออน้ำมันยามาวินนะทุกวันนี้ก็มาทำอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยก็ยังทำอยู่ตลอดแต่ว่า
อ๋อ อืม ยังทำอยู่ไม่ไม่เกษียณตัวเอง
เริ่มเออ เอองานตัดสินใจเล็กๆก็ให้ให้ให้ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานเขาทำแต่ส่วนเราก็มีอะไรของเราตัดสินใจอยู่เรื่อยๆครับไปทำอสังหาริมทรัพย์ด้วยเลยเนี่ยครับ
เครือข่ายสวนกุหลาบที่ คือต้องดูแลน้องอ่ะ
ครับ
ที่ดูแลน้องยังไงบ้าง
ก็ เออผมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่หนุ่มแล้วมาช่วยงานที่สมาคม คือผมเนี่ยช่วยงานที่สมาคมมาสามสิบกว่าปี
อืม
แล้วก็เป็นกรรมการที่สมาคมศิษย์เก่าเนี่ยมา มายี่สิบสี่ปีครับแล้วก็เป็นกรรมการที่สมาคมผู้ปกครองอะไรนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังช่วยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็นำความรู้ของสวนกุหลาบเนี่ย ไปช่วยโรงเรียนที่ต่างจังหวัด ก็ประมาณ ก็เริ่มต้นจากประมาณหนึ่งโรงเรียนจากโรงเรียนที่ เป็นโรงเรียนไม้เก่าๆซึ่งคุณแม่ผมบังเอิญนั่งเรียนหนังสืออยู่ผมก็ไปทำใหม่จนกระทั่งอาคารเนี่ยตอนนี้
อืม อืม
เออไปทำมาประมาณสิบห้าปีตอนนี้อาคารก็ไปสร้างใหม่หมดทุกหลังมีสามหลังใหญ่ๆแล้วก็ระดมทุนอะไรต่างๆใช้ความรู้ของสวนกุหลาบเนี่ยตอนนี้ก็ ระดมทุนไปทั้งหมดได้ประมาณสักสามสิบล้านได้แล้วครับที่สร้างอะไรต่างๆนะครับจากเครือข่ายของชาวบ้านแถวนั้นอะไรเนี่ยครับก็เลยเป็นความรู้จากสวนกุหลาบจริงๆที่เอาไปช่วยคนบ้านนอกครับแล้วตอนนี้ก็เลยเริ่มมาขยายโรงเรียนอื่นเพราะโรงเรียนนี้เริ่มเขาเริ่มจะจะจะเต็มและอยู่ตัวแล้วก็เลยไปช่วยโรงเรียนอื่นอีก
อยู่ตัวแล้ว
สองสาม โรงเรียนครับครับ
นี่คือตอบแทนคุณแผ่นดินเลยนะนี่ใช่ไหม
ครับ ตอบครับเป็นอย่างนั้นตอบแทนบ้านเกิดที่สุพรรณบุรีครับครับเป็นอย่างนี้ครับ
อำอำเภออำเภออะไรครับ
อำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีครับและโรงแรมที่ผมไปไปโรงเรียนที่ผมไปช่วยเขาเนี่ยจากโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนไม้
เดิมบาง
เก่าน้ำท่วมฝนตกทุกครั้งรั่วพื้นก็โรงเรียนมีสภาพไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีพื้นไม้ก็ตะปูอะไรเด็กเตะอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นโรงเรียนใหญ่ตอนนี้จากนักเรียนหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็กลายเป็นสามร้อยเศษๆแล้วก็เป็นโรงเรียนพระราชทานครับ
อืม
ซึ่งได้รับรางวัลมาสองปีซ้อนพระราชทานและตอนหลังล่าสุดก็ได้รางวัลเอ่อซื่อสัตย์สุจริต อะไรต่างๆอย่างนี้ครับก็ปรากฏว่าก็ได้รับความร่วมมือที่ดีจากผู้อำนวยการที่นั่นเราก็ใช้ประสบการณ์สวนกุหลาบเนี่ยไป เอ่อบอกเขาอะไรเขาแม้กระทั่งนักเรียนป ห้า ป หกนี่สามารถที่จะโต้วาทีได้ครับเช่นมาโต้วาทีว่าผมก็ตั้งประเด็นว่า
อืม
เอ่อ เอ่อ ทำนาดีกว่าทำไร่เพราะมีแต่ลูกชาวนากับลูกชาวชาวไร่ชาวไร่อ้อยก็เลยแบบอะไรเงี้ยเด็กก็โต้แล้วก็ผู้ปกครองก็มาดูก็สนุกสนานอะไรเนี่ยบางทีคนระดับตอนนี้ก็กลายเป็นโรงเรียนตัวอย่างถ้าเปิดไปนี่ก็คือว่า คือแม้กระทั่ง เป็นโรงเรียนตัวอย่างที่สามารถดูแลตัวเองได้ซึ่งเขาแปลกใจว่าโรงแรมอยู่ในที่กันดารมาก
อืม
บางครั้งบางทีแข่งกันไปบอกว่า มีโรงเรียนสองโรงเรียนที่เข้ารอบเช่นว่า เป็นโรงเรียนเนี่ยบอกกรุเนี่ยนะครับวัดบอกกรุเนี่ยกับโรงเรียน เอ่อมองฟอร์ด
อืมเออ
เขาไม่แปลกใจว่ามองฟอร์ดนี่โรงเรียนใหญ่ซึ่งมีศิษย์เก่าช่วยเยอะอะไรแต่ทำไมนี่โรงเรียนบ้านนอกแท้ๆ
เออ อืม
แล้วเป็นโรงเรียนประถม ทำไมถึงมีคนมาช่วยเหลือเยอะเพราะว่าเราพยายามใช้วิชาของสิ่งที่เรารู้จากสวนกุหลาบอย่างเช่นทอดผ้าป่าครั้งแรกเนี่ยครับ ในสุพรรณบุรีเนี่ย โรงเรียนประถมเนี่ยทอดผ้าป่าครั้งแรกนี่ได้มาสามล้านสี่
ฮะ
ซึ่งแบบปกตินี่โรงเรียนประจำจังหวัดของมัธยมใช่ไหมครับหรือว่า
เป็นหมื่นก็บุญแล้วอ่ะหมื่นเป็นหมื่นถือว่าเยอะแล้ว
เอ่อกนสูตรอะไรเงี้ยเขาได้แปดแสนหรือไม่ก็ล้านสองก็เยอะแล้วเงี้ยแต่ปรากฏโรงเรียนนี้ได้สามล้านสี่อะไรเงี้ยครับก็คือเราก็ต้องพยายามใช้วิชาของสวนกุหลาบเนี่ยไป เอ่อช่วย
ที่ใช้คำว่ากลับไปตอบแทนบ้านเกิดใช่ไหม
ไปเติบโตบ้านเกิดใช่ครับครับแล้วก็สิ่งที่เราได้รับรู้หรือความอบอุ่นที่เราได้จากเพื่อน พี่น้องสวนกุหลาบอะไรเงี้ยนะครับคำปรึกษาอะไรนะล้วนมีค่าแล้วก็ทำให้เราเติบโตขึ้นมาครับเราก็ทุกวันนี้ก็ยังยังยังอดเป็นห่วงแล้วก็มาดูแลครับครับ ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณคร
ครับผมอ่าโอเคคัรับครับครับครับ
บ
ยามค่ำยำสนธยา สิ้นแสงระวีส่องล่าโอถึงเวลาแล้วสิเรา จิตใจแสนเศร้า ต้องพรากจากถิ่นเรา ถิ่นที่เรารู้ดี ยังแววยินเสียงระฆัง คงครางหลงเรือก้องดังนานนานครั้งเตือนฤดี ภาพยนตร์รู้นี้ ติดแน่นในชีวิตไม่มีที่จะหายไป จำใจ จำลา จำจากพรากมาถิ่นชมภูฟ้าแสนอาลัย ไม่อยากคลาดคลา แต่วันเวลาผลักไส จำจากไป ด้วยน้ำตา วันเคลื่อนเดือนคล้อยลอยไป ยิ่งคิดแสนว่าวุ่นใจเราต้องจำไกล ไม่หวนมา ถิ่นรัก ของข้า โอ้แดนชมภูฟ้า ชั่วชีวิต